บุกลอนดอนนะครับวันนี้เป็นที่สนามทางด้าน The MKM Stadium นะครับบ้านของ Hull City นะครับวันนี้จะเปิดฟุตบอลในรายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับพบกับทางด้านอย่างลีดยูไนเต็ดนะครับ Hull City นะครับเจอกับลีดเนี่ยเกมล่าสุดนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับในคาราบาวคัพนะครับก็เป็นทางฮัลที่ชนะไปได้นะครับส่วนเกมนัดล่าสุดของฮัลซิตี้นะครับเสมอนะครับเปิดบ้านเสมอกับโคเวนทรีไปนะครับ 1-1 ส่วนฝั่งลีดยูไนเต็ดเองนะครับชนะทางเมนวอล3-0นะครับโดย 5 เกมหลังของทั้ง 2 ทีมเนี่ยผลงานของฮัลซิตี้ไม่แพ้ใครเลย เสมอถึง 2 เกมนะครับและก็ชนะไป 3 เกมเลยส่วนฝั่งทางลีดยูไนเต็ดเองนะครับ5 เกมหลังของลีดก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน ชนะทั้ง 3 เกมรวดนะครับเสมอไป 2 เกม ฟอร์มค่อนข้างดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่คู่นี้บอกเลยว่าสถิติที่เคยพบกันนะครับเป็นทางด้านลีดที่ทำได้ดีกว่านะครับเป็นลีดที่ชนะทั้งเกือบทั้งหมดนะครับมีฮัลซิตี้ชนะไปเกมเดียวหลังที่จะพบกันนะครับไปดูตัวผู้เล่นของทางด้านอย่างฮัลซิตี้นะครับวันนี้ฝากความหวังกับอารอนคอนนอลลี่นะครับลงบัญชาการให้กับทางฝั่งฮัลซิตี้ส่วนลีดยูไนเต็ดนะครับแดนนี่เจมส์นะครับแล้วก็สจวตดาลัสนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นอื่นๆนะครับที่คอยปัดปั้นเกมให้กับทางลีดวันนี้ค่อนข้างพร้อมพอสมควรนะครับ เลต่างประเทศนะครับวันนี้ยังมองมาให้ลีดยูไนเต็ดเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัว ด้วยโมเมนตัมด้วยนะครับลีดอาจจะมีนักเตะที่ อาจดีกว่าผมว่าด้วยสภาพทีมนะครับค่อนข้างมีความพร้อมมากกว่า แล้วบวกกับสถิติที่ลีดเนี่ยเวลาเจอกับฮาว แพ้ทางนะแม้ว่าจะไปเยือนก็ตามวันนี้ยังมองว่าโมเมนตัมของลีดน่าเชียร์มากๆนะครับโอเคแหละ passion เองรักษาสถิติเองนะครับแล้วตอนนี้ร้อนแรงเหลือเกินสำหรับลีดนะครับผมว่ายังเกมนี้ยังเอาตัวรอดกับลีดได้รุ้นได้สำหรับลีดนะครับผมว่าลีดไม่แพ้ครับในเกมนี้ขอความน่าจะเป็นนะครับมองไปที่ความสดความดุดันนะครับของเกมรุกของทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับวันนี้ ไว้ใจไปที่ลีดยูไนเต็ดได้เลยฮะ